สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับมื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชม และ FC ทุกท่านเดินทางมาหาน้องเม่นครับผมน้องเม่นเนี่ยเพิ่นเป็นคนฝันแม่นครับผมบอกเลขแม่นครับผม เพิ่นฝันนี่บอกเลขนี่ถือทุกงวดเพิ่นว่าครับบอกผู้ใดถือผู้นั้นเพิ่นว่าครับมื้อนี้บ่าวทองพูนก็บ่พลาดครับผมนำหาน้องเม่นจนพ้อครับผม แล้วเรื่องเล่าวความฝันของน้องเม่นจะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชม ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องเล่าวความฝันของน้องเม่นกับฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆกับผมมาฝากท่านผู้ชม ในคลิปต่อไปครับผมครับผมตอนนี้น้องเม่นเพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่กับผมไปครับไปติดตามแนวทางดีๆความฝันดีๆกับน้องเม่นว่าน้องเม่นเพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในคลิปแรกของเพิ่นครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ น้องเม่นค่ะ
สวัสดีครับน้องเมนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องเม่นเนาะค่ะเป็นคลิปแรกค่ะ
ครับ
เป็นครั้งแรกของน้องเม่นเนาะค่ะได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามว่าน้องเม่นนี่ ถ้าเวลาฝันหรือบอกเลขไผนี่สิแม่นเนาะค่ะสิเข้าก็คือบ่พลาดค่ะ
ครับ
ทางช่องก็เลยต้องมาติดตามเนาะค่ะ ค่ะน้องเม่นฝันจังไดนอในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม 2566เว้าสู่ฟังนี่ค่ะ
ครับผมไอ้ไอ้ผมฝันว่าผมไปเกี่ยวเขาครับ
ค่ะ
ไปเกี่ยวเขาบัดที่ตานี่ปิงจับผมนะครับ
อืม
ค่ะ
ปีปิงจับผมบักหลายตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
บัดที่ตานี่ผมก็เลยดึงออก ดึงออกได้เข้าหนึ่งแม่ผมก็ก็เลยบอกว่าบ่ต้องไปดึงมันออกปล่อยให้มันกินเลือดซะก่อนนะครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
บัดที่บัดที่ตานี่ ผมก็เลยเอามีดขูดขาเจ้าของออกนะครับ
ครับ
ขูดเอาเอา
ขูดปิงบ่คะ
ขูด
เอาปิงออกครับผม
ขูดปลิงออก
ค่ะ
ครับ
ปิงเข็มน้อยๆเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ปิงจับหลายบ่
หลายครับ
เต็มเลยบ่
เต็มสองขาเลยครับ
เต็มสองขาเลย
อืม จะจับจับน้ำขาแม่นบ่ครับ
แม่น ครับจับอยู่ขาครับไอ้
อ
ครับ
ครับผม
ืม ปิง
มีเลือดบ่
เห็น
เลือด
มีมีครับมี
เลือดบ่
มีเลือด
เลือดออกจากขาเลยครับได้ครับ
เต็มขาเลย
อ
แม่น
อื
ืม
ม
ปีเข็มตัวน้อยๆนี่
ครับ ครับ ปลิงเข็ม
ค่ะ
ซ้ำไม่ไม่จิ้มเขียวห้อยนะครับ
อืมปลิงเข็มตัวน้อยๆตัว
ค่ะ
ครับผม
น้อยๆส่ำไม้จิ้มแข้วอันนี้เนาะนี่เนาะ
ครับ
จับเป็นโอบๆเลยบ่น้ำขานี่
ครับผม
อืมเว้าแล้วขนคิงลุก
อืม
อีที่ตัวเหรอครับไอ้
ครับ
บาดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ในความฝันนั่นขูดออกแล้ว มันออกอยู่บ่
ผม ผมกลัวเดี๋ยวมันก็ออก
ครับ
ออกแล้วผมไปเกี่ยวเขาต่ออีกบัดนี้ บัดที่ตานี้มีคนไปเกี่ยวเขานำกันนะครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่ามึงบ่ต้องไปเกี่ยว ผมผมก็เลยบอกว่าเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงครับข่อยข่อยเกี่ยวเอง ให้มันจับโลด
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ในตอนนั้นปิงออกเบิดแล้ว ไปเกี่ยวข้าวอีก
แม่นไปเกี่ยวเขาแล้ว
อืม
แล้วมันก็จับมาอีกนะ
โอ
อืม
้
ลง
้
จับสองสามตัวนะครับ
ไปยามใดก็จับยามนั้น ครับ
ค่ะ
ครับเบิดทั้งสองขาเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อืมครับ
เอื้อย
จั่งใดต่ออีกคะบัดนี้
บัดที่ตานี่บัดมันมันเลิกเลิกงานเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เลิกงานน่ะปีงจับตัวอีกเดะ
ปลิงจับขาต่ออีก
อืม ขึ้นเกี่ยวข้าวแล้วขึ้นมาก็ยังมีปลิงจับขึ้นมาอีกอยู่
แม่น แม่นครับอ้าย
ค่ะ
ครับ
แต่ผมก็จับยืดยืดเล่นนะ
ยืดปลิงนั่นบ่เล่น
แม่น
ฮ้วย
อืม
อีตัวน่ะ
ครับ
ผมคนบ่ย้านปลิงเนาะผมก็เลยจับยืดออกนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้จั่งใดต่อคะ
บัดที่บัดที่ตานี่อันพวกเฒ่าเฒ่าแก่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เฒ่าแก่ก็เลยบอกผมว่ามันเลิกงานแล้วเนาะไปไปบักหลาเมื่อเมื่อเมื่อว่าซั่นผมผมเลยว่าผมบ่เมื่อดอกเขามันเหลืออยู่ไร่หนึ่งมันไร่บ่ใหญ่ดอก
ค่ะ
ส่ำนี่แหละครับนี่แหละนี่เบื้องเบื้องนี่นะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
ผมผมก็เลยว่าเออให้ผมซอยเกี่ยวมันเนี่ยเอาสาปิงผมบ่ย้านดอกปิงนั่น
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ผมก็เลยว่า เออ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 แล้วแล้วแต่เฒ่าแก่โลดผมก็บอกนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในความฝันก็ฝันส่ำนี้บ่คะ
แม่นครับ
อืม ในความฝันก็ฝันบ่ยาวเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันสั้นๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วน้องเม่นนี่ มักตัวเลขตัวใดคะ ได้ตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม
เรื่องปิงนี่บ่ครับ
ครับ
ค่ะ
ปิงปิงปิงก็แปดเนาะ
ครับ
ค่ะ
จับก็เจ็ดผมมักแปดเจ็ดครับ
มัก 87เนาะค่ะ
87
แม่น
อืม ถ้าให้ท่านผู้ชมนี่ให้87
ครับผม
แล้วเลขอายุล่ะบัดนี้ อายุของน้องเม่น
เอ โอ้จักสิว่าจั่งใดล่ะ
อายุจักปี
ตอนนี้ผมกำลังสิเข้า ซ.เจ็ดครับ
อืม
ตอนนี้กำลัง
เดือน
ก็ 26
สิเข้า 27
26 ย่าง 27 เนาะครับเนาะ
ช.หกกว่า
ครับ
เดือนเดือนมีนาวันที่สองมีนาผมก็เข้า ช.เจ็ดปีเต็ม
อืม ครับ
ค่ะก็แสดงว่ายังอยู่
ยังอยู่ 26 อยู่
26ปีเนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
ยังอายุ 26 ปีบ่
แม่นครับ
บ่ทันเต็ม 27ค่ะ
บ่ทันเตรียม
ครับ
ค่ะ แล้วเกิดสองหยังคะ เกิดพศ2500
ไผ จั่งว่าเด้อผมผมก็จื่อบ่ได้
ก็
จำพศเกิดเจ้าของบ่ได้
ปีนี้
จำ
26 เนาะครับเนาะ
จำจำแต่ตั้งแต่อันอัน พ.ศ. เกิดเจ้าของนี่ พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์
อืมครับ
ค่ะ 2540 เนาะค่ะ
2540
แม่นครับ
ค่ะ อายุ
26 ปี
26ปี
ครับ
แม่นยี่สิบหกกว่าซะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ 26 กว่าๆค่ะ
ครับ เพราะว่าน้องเมี้ยน
26 ย่าง 27 ค่ะ
ครับ เพราะว่าน้องเมี้ยนเพิ่นฝันว่าปลิงจับขาเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
จับบักหลายว่าซั้น
ค่ะแล้วก็เลือด
แต่ว่านับบ่ได้แม่นบ่ครับน้องเมี้ยนจับปิ
เลือดออกนำ
นับนับ
โอ้ออกบักหลายจั่งใดครับ
ครับ นับตัวปลิงบ่ได้แม่นบ่ครับ
อืม
บ่นับบ่นับแหล้
นี่ มันหลายแรง
ค่ะ
วไผสิไปทนนับ
ครับ
มีแต่ผีเก็บตัว
อืม
อืมเต็ม
น้อยผมจนคิดคิดย้านแหม
เต็มขาโอกโลกเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
จับอยู่หั้นจับอยู่นี่
อืม
เอามีดมาขูด ขูดออกว่าซั้น
แม่นเอามีดเด้อหุออกบ่
จับ
อืม
กล้าจับ มันมันมันมึน
จับมันจับโอบๆนะ ขอโทษขออภัยค่ะ จับโอบหม้องใดคะนำขาคะ
แถวนี้แหละครับ แม่นบ่
อืม
แม่น
ได้ครับนี่
ครับ
เบิดเลยเนาะค่ะ
แถวแข้งนี่นะครับเอื้อย
อืมนำขา นำแข้งเนาะ
อืมนำขาทั้งสองข้างเลย
ครับผม ครับ
ครับ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่จับหดแขนพี่
อืม
อืม แต่ว่าแต่ว่าที่สำคัญคือปลิง
ก็มีคือกัน แม่น
ปลิงก็ 8 เนาะค่ะ
ปลิง ปลิงก็ 8 เนาะครับจับก็
ครับ
7 เพิ่นว่า
แม่น
ค่ะ
8778 ครับ
87 ค่ะ
ครับ
กับอายุของน้องเมี้ยนครับ
26ครับ
26 ย่าง 27 ก็
26 ย่าง27
2627 เนาะครับเนาะ
ค่ะ แล้วก็พศเกิดเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วแล้วแล้วก็มีอีกครับ
ค่ะ
อันหนึ่ง
มีอีกบ่ครับนี่
อันใดคะ
ฝันว่าไป ไต่บักหอย
อืม
ได้บักหอยบักหอยห้าหน่วย
อันนี้ฝันต่อกัน
ครับอันนี้ฝันต่อกันหรือว่า
ฝันต่อครับ
บ่คะ
ครับ ฝันต่อไปอีกบ่ครับนี่
ค่ะอ้าวเว้าต่อเลยค่ะ
แม่นครับ
อ้อครับ
ฝันว่าได้บักหอยเชอรี่
ค่ะ
บักหอยเชอรี่ห้าหน่วย
อืม
หมู่ขอสิเอาไปแกล้มเหล้า
ครับ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าให้บ่ได้ดอก ผมสิเอาไปให้พ่อกิน
อืม
ค่ะ
ครับ ไปไต่อยู่นี่น่ะอยู่ปากทางบ้านเจ้าของนี่น่ะ
ครับ
ค่ะ ในความฝันไปไต่อยู่นี้
ครับ
แม่น
ค่ะ ฝันจากปิงแล้วก็มาฝันต่อบักหอย
ผมไปไต่คนเดียว แม่น
อืม ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
บานนี้
บักหอยเชอรี่
จั่งไดต่อบัดนี้ มีต่ออีกบ่
มันมันก็ถามผม ถามว่ามีเป็นหยังมึงมึงคือแพงแท้
อืม
ส่ำบักหอยห้าหน่วย
หมู่เพิ่นว่า
ค่ะ
แม่นกูขอกินบ่ได้บ่
อืม
ครับ
ผมก็เลยตอบว่า กูบ่ให้
อืม
ค่ะ
กูสิเอาไปให้พ่อกูบัก
ครับ
ค่ะ
บักหอยห้าหน่วยนี่กูแพง
ครับ
ค่ะ
กูสิเอาไปต้มให้พ่อกูก้อย
ครับ
ค่ะ
เอ้าครับ
บานจั่งใดอีก ในความฝัน
บัดเทื่อนี้ผมก็เลยขี่รถมอไซค์มา
ค่ะ
ครับหมู่หมู่ผมหมู่ผมก็เลยว่า เออคำว่าซั้นบ่ต้องมาคบกันมันว่าเอ้าบ่คบก็บ่คบเนาะ
อืม ค่ะ ในความฝันนี่บ่ต้องมาคบกัน
แม่นครับ แม่น
อืม ครับ
อืมค่ะ
ในความฝันเด้อยู่ปากทางบ้านเรานี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อืม
แล้วตัวเลขบัดนี้ครับน้องเม่น
ตัวเลขบักหอยบ่
ครับ
ค่ะ
บักหอย บักหอยนี่ผมบ่รู้เด้อ
ค่ะ
ถ้าให้ตีกับบักหอยนี่
บักหอยก็ห้าหน่วยเนาะค่ะ
ครับบักหอย
ค่ะ
ห้าหน่วย
ห้าหน่วย
บักหอยมันวงกลม
แม่น
ก็เป็นศูนย์เนาะน้องเม่น
ครับ
มักอยู่บ่ห้าศูนย์
ผมก็บ่จักเดะผมบ่ค่อยเล่นเลขเดะ
ค่ะ
ครับผม
บ่ค่อยบ่ค่อยเล่นเลข แต่ถ้าฝันนี่คือฝันแม่นแม่นบ่
ครับ
ถ้าฝันนี่คือเข้าโลด
ครับผม
ถ้าว่าซั่นตัวฝันตัวนี้เนาะฝันว่าไปเก็บบักหอยได้บักหอยมานี่
ครับ บักหอยเชอรี่
แอดสิตีให้ค่ะ
บักหอยเชอรี่ห้าหน่วยหมู่ขอ
ค่ะ
ผมบ่ให้
ครับ
ค่ะ บักหอยก็เป็นห้าแล้วเนาะห้าหน่วย
ครับ
หน่วยกลมๆก็เป็นศูนย์แอดสิตีให้ห้าศูนย์เนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีแตกต่างจากแอดก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเนาะค่ะ สามารถตีได้ค่ะ ผู้ใดตีเป็นตัวใดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าน้องเม่นเพิ่นบักหอยเพิ่นบ่จักสิตีเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ถ้าให้บ่าวทองพูนตีบักหอยนี่ก็สิบ่เป็นหกบ่ หอยห้าหอยหกเนาะครับเนาะ
แม่นหอยหอย หอยห้าหอยหก
หอยห้าหอยหก บักหอยห้าหน่วยก็สิเป็นห้าหกศูนย์หรือห้าห้าศูนย์
ครับ
จั่งซี้
หอยห้าหอยหก
แม่น หอยห้าหอยหก
เก็บ เก็บเด้อบัดนี้
เก็บ
เก็บนี่ก็ก็สิเป็นเจ็ด
ถ้า ถ้าตีไปหลาย ถ้าตีไปหลายมันก็สิบ่หลายตัวไปโพดบ่ครับ อั่น น้องเม่น เอาห้าหกศูนย์นี่เป็นจั่งใด คือบ่
มันน่าจะคืออยู่ครับอ้าย
ห้าหกศูนย์เนาะ เพราะว่าหอยก็เป็นหอยห้าหอยหก
ครับ
หรือจะเอาเป็นศูนย์
โอ้ยช่วงผม ผมอยู่เครื่องในเด้อ
ครับ ครับ
เอาหกห้าศูนย์เนาะ
อ่ะ ครับผม
ครับผม
ก็สั่นกับ
สามตัวหกห้า
หกห้า
ครับ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ครับ
ครับ
ค่ะ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปตัดเอาเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ น้องเม่นมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มี ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องเม่นเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของเพิ่นค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ เพิ่นฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแถวนี้เขาหูกันเบิดเนาะค่ะ ว่าน้องเม่นเป็นคนที่ฝันแม่นก็ลองเบิ่งค่ะ เพราะว่าคลิปแรกแหกมานค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม 2566 เนาะค่ะเทื่อมีโชคมีดวงกับน้องเม่นค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้องเม่นได้หลายค่ะ ที่บ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องเมียนครับขอบคุณครับครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับน้องเมียนครับบาดนี้บ่าวสมพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขแนวทางของน้องเมียนให้ท่านผู้ชม
ครับผมครับผมหลัง
และ FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่ามีตัวใดแน่ครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องเมียนเพิ่นก็ให้มา87 87ครับผม50 50ครับ65 65ครับ26 26 ปีเกิดปีพศเกิดเพิ่นเกิดพศ2540ครับผม2540ครับผม 87นี่ก็ตีจากปิงเกาะขาเนาะครับ ส่วนหาศูนย์นี่ก็ตีจากจับหอยเพิ่นว่าครับ ส่วนหกหานี่ก็ตีจากจับหอยคือกันครับผมหาศูนย์หกหาครับผมสองหกนี่เป็นอายุของน้องเมียนเนาะครับเพิ่นฝันว่าปีงจับเพิ่นครับผมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชม และ FC ทุกท่านโชคหมานโชคดีตอนรับปีใหม่กับตัวเลขของน้องเมียนครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน กับตัวเลขของน้องเมียนครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ขอบคุณครับ